อีกหนึ่งการเรียนรู้วิถีของชาวบ้านนะคะเขาเนี่ยตกปลาทะเลด้วยกระดองปู
อืม เฮ้ย
ว่ากันว่าเป็นภูมิปัญญาแบบชาวบ้านง่ายๆแต่ได้ผลค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตกปลาใช้กระดองปูว่ามันกินได้ยังไงวิธีการก็คือเราจะใช้เบ็ดนี้นะคะเกี่ยวตรงนี้เดี๋ยวลองดูนะ นี่ไง เอาติดแล้วเห็นไหมใจแต่มันติดตรงไหนก็ได้ มันยังไม่ไม่ติดเฉพาะที่ปากมันสนใจเฉพาะที่ปากเพราะฉะนั้น เราก็ตวัด มันจะติดกระดองปูขึ้นมา เบ็ดเราต้องให้มันเปื่อยขึ้นมาเพื่อที่จะได้ติดปลา
เฮ้ยทำเล่นไป
เออแต่จริงจังนะ
มันอาจจะไม่ได้ติดที่เบ็ดแต่ติดที่กระดองปูเนี่ยเหรอ
เราจะมาไขข้อสงสัยเรื่องตกปลาใช้กระดองปูว่าเบ็ดกินได้ยังไง
ใช่ บอกเลยว่าแปลกดีเหมือนกัน
เนาะ
วิธีการก็คือเราจะใช้
นะคะแต่คุณแม่ท่านนี้ก็เก่งมากๆจริงๆใช้กระดองปูตกปลาเอาสิ
เบ็ดนี้นะคะเกี่ยวตรงนี้ตรงนี้ปากของของปูเนี่ย
แกเนี่ย
อืม
เอาเบ็ดตกปลาไปเกี่ยวตรงปากของกระดองปูเนี่ยค่ะ
นะคะ เนี่ยมันจะอยู่
อืม
แล้วก็หย่อนลงไปแบบนี้
นี้เวลาเวลาเราตวัดเนี่ยบางทีมัน
อืมแกบอกว่าเวลาเวลาปลามันกินมันจะกินเนื้อข้างในกระดอง
อาจจะติดที่ปากที่ไหนก็ได้เพราะปลาสนใจแต่ในกระดองปู
อืม
แล้ว
เพราะฉะนั้น
แล้วเวลาที่ตกเบ็ดลงไปตวัดเบ็ดขึ้นมาเนี่ยเบ็ดมันก็จะเกี่ยวปลาบริเวณไหนก็ได้มันไม่ได้ติดเฉพาะปากไง
พอมันเอากระดองปูเคลื่อนไป เดี๋ยวลองดูนะ
อาจจะครีบหรือหางหรือลำตัวหรือเหงือกก็แล้วแต่
อ๋อใช่ แต่ต้องมีประสบการณ์นะต้องดูจังหวะให้ดีนะ
ใช่ ถูกในการตวัดขึ้นมาปุ๊บยังไงให้กระดองไปเกี่ยวปลาขึ้นมา
นี่นี่นี่แม่แม่แม่
เออจังหวะเขา
เออมาแล้วมาแล้ว
เออเขาจะมีจังหวะ
กระตุกอ่ะ
กระตุกกระชากขึ้นมา
เออ พอขึ้นมาปุ๊บอ้าวได้ปลามาแบบนี้เลย
โอ
มันยังไม่ไม่
้
เออคุณดูแล้วกันนะคะมันก็น่าสนใจดีเหมือนกัน
ติดเฉพาะที่ปาก
เนอะ
เพราะว่าอะไรเพราะตอนนั้นเนี่ยตอนที่ปลากำลังกินเนื้อในกระดองเนี่ยปลามัวแต่สนใจจะกินเนื้อในกระดองปูไง
มันสนใจเฉพาะที่ปากเพราะฉะนั้น เราก็ตวัด
เออ
ค่ะ
เออแล้วเวลาปลามันกินเนื้อที่กระดองปูแล้วนะ
ถ้าเราเกี่ยวผิด
ก็จะพากระดองปูเนี่ยเคลื่อนไปเคลื่อนไปตามกระแสน้ำ
มันจะไม่หลุด มันจะติดกระดองปูขึ้นมา เพราะฉะนั้นเบ็ดเราต้องให้
ครับ
ตามแรงพัดของมันนะ
มันเปื่อยขึ้นมาเพื่อ
เออ
จังหวะนั้นแหละค่ะก็ต้องตวัดตวัดเอาปลาขึ้นมาเหมือนช้อนเหมือนกระตุกปลาขึ้นมา
ที่จะได้
โอ้
เป็นเทคนิคขั้นเทพจริงๆเนาะ
จริง
ไม่ใช่ว่าทำแต่ยังทำกันง่ายๆนะคะแต่บอกเลยว่าคนที่เชี่ยวชาญแล้วทำแบบนี้ได้ผลดีจริงๆ
อืม
เอาไปตามดูต่อวิถีชีวิตของชาวเลแบบนี้ใน TikTok คุณตะวันพรสองหนึ่งด้วยนะ
เออเห็นแล้วอยากเป็นปลา
ทำไมอ่ะ
อยากกินเนื้อปูในกระดอง
<laughs> คุณไม่กลัวเขากระตุกปากขึ้นมาแล้ว
เออ
แกะออกก่อนดิ คุณคิดสิคุณจะไปคาบเหมือนปลาทำไมอ่ะเรามีมือ
ผมบาม
อ๋อ เอาให้แกะแกะเบ็ดที่เกาะกระดองออกก่อน
เออ ใช่ใครจะมาเอาปากไปทำอย่างนี้เลยเวลากินปูนี่ต้องแกะออก
วิธีการจับปลามันไม่ได้มีแค่ใช้เบ็ดอย่างเดียว
เออยังไงอีกยังไง
เออ
หว่านแหมันซะเลยแล้ว
เออ